เงินเฟ้อบีบชาวลาวแห่หางานในไทย ผวาค่าเงินกีบอ่อนต่อเนื่อง สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง ST Unseen ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ทูตพาณิชย์ลาวชี้ เงินเฟ้อในลาวกระทบกำลังซื้อคนลาว เนื่องจากสินค้าราคาสูงขึ้น แต่รายได้กลับเท่าเดิม ชาวลาวแห่เข้ามาทำงานในไทย เนื่องจากค่าจ้างที่ดี นายกวินวิริยะพานิชผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครเวียงจันทน์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจ ลาวเจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากค่าเงินกีบที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันค่าเงินกีบลาว 550 กีบ มีค่าเท่ากับ 1 บาท ส่งผลให้ราคาสินค้าในลาวค่อนข้างสูง ในขณะที่รายรับของคนลาวกลับเท่าเดิม ซึ่งส่งผลต่อกำลังซื้อภายในประเทศชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้การค้าการลงทุนในลาวที่เป็นปัจจัยเสี่ยงคือค่าเงินเป็นหลัก ทำให้ตอนนี้คนลาวเองก็ข้ามมาทำงานที่ไทยค่อนข้างมาก เพียงเพราะได้ค่าจ้างที่แพงกว่า ทำให้ในลาวซึ่งเป็นตลาดที่เล็กอยู่แล้วยิ่งขาดแคลนแรงงานมากขึ้น แม้ว่าบางบริษัทจะเพิ่มค่าแรงก็ตาม ยังไม่จูงใจมากพอ ส่วนนักลงทุนเองก็ไม่ต้องการถือเงินกีบไว้ในมือนาน เพราะค่าเงินกีบเองก็ยังคงผันผวน ดังนั้นเป็นอีกอุปสรรคหนึ่งของนักลงทุนไทย ดังนั้นกิจกรรมที่สคต.จะเร่งกระตุ้นกำลังซื้อของคนลาว คือการร่วมมือกับห้างริมปิง2สาขาช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม โดยเฉพาะกิจกรรมที่เน้นเกี่ยวกับอาหาร ผลักดันไทยซีเล็ตมั่นใจว่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้ในช่วงนี้ สำหรับส่งออกไปตลาดลาวทั้งปีตั้งไว้ที่ 10% แต่ไตรมาสแรกติดลบ 3% ซึ่งสคต.เองก็หวังว่าค่าเงินลาวจะกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้น สำหรับแผนผลักดันการส่งออกเชิงรุกและเชิงลึก ตลาดอาเซียน 98 กิจกรรม 1 แผนเชิงรุก 72 กิจกรรม เช่น การค้าออนไลน์เพื่อเร่งรัดการส่งออกในยุค New Normal สู่อาเซียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์ม Lazada Lesmart สิงคโปร์ Shopee เวียดนาม รวมทั้งจัดตั้ง Top Thai Store บนแพลตฟอร์ม สำหรับตลาดส่งออกที่สำคัญของสปป.ลาวคือ ไทย จีน เวียดนาม อินเดีย ญี่ปุ่น เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา สวีเดน เบลเยียม ส่วนตลาดนำเข้าที่สำคัญของลาวคือไทย จีน เวียดนาม ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย ฮ่องกง ไต้หวัน ส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ทองแดงและของใช้ที่ทำด้วยทองแดง ชิ้นส่วน เครื่องบันทึกภาพ เครื่องดื่ม เครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วน เครื่องใช้ไฟฟ้า ปูนซีเมนต์ ยางพารา ปุ๋ย และยาสูบ สินค้านำเข้าที่สำคัญ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์การไฟฟ้า น้ำมัน อย่างไรก็ตาม จากการพูดคุยกับชาวลาวที่หลวงพระบางพบว่า ค่าครองชีพที่หลวงพระบางค่อนข้างสูง เช่นเดียวกับพื้นที่อื่น เช่น เครื่องดื่มเกลือแร่ที่ไทยขายขวดละ 10 บาท ที่ลาวขาย 15-20 บาท น้ำดื่ม 1.5 ลิตร ที่ไทยขายขวดไม่เกิน 20 บาท ที่ลาวขายขวดละ 50-60 บาท ก่อนหน้านี้เงินกีบก็อ่อนค่า ตอนนี้ปรากฏว่าเงินหยวนเข้ามา ยิ่งทำให้เงินกีบไม่มีค่า สิ่งเดียวที่ถูกคือเบียร์ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นและค่าแรงต่ำในลาว ทำให้ผู้คนหลายพันคนต้องหางานทำในประเทศอื่น เพื่อให้พวกเขามีรายได้มากขึ้น และยกระดับมาตรฐานการครองชีพให้ดีขึ้น ไทยจึงกลายเป็นประเทศที่นิยมสำหรับคนลาวที่มองหางานทำ รองลงมาก็คือประเทศเกาหลี ประเทศไทยมีแรงงานข้ามชาติที่ขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ 2.2 ล้านคน ส่วนใหญ่มาจากเมียนมา กัมพูชา และลาว แต่ยังมีแรงงานอีกจำนวนมากที่ทำงานอย่างไม่เป็นทางการในภาคส่วนต่างๆ เช่น การประมง เกษตรกรรม งานก่อสร้าง และอุตสาหกรรม มีชาวลาวจำนวนมากถึง 500,712 คนทำงานในต่างประเทศ รวมถึงผู้หญิง 27,176 คน ตามสถิติของทางการ ส่วนใหญ่หางานได้ในประเทศไทย ในขณะที่มีเพียงกว่า 50 คนเท่านั้นที่ทำงานในญี่ปุ่น ตามข้อมูลกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ EP นี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ EP นี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ